สวัสดีแฟนๆเกม PUBG เพื่อนๆหลายคนคงเคยเจอผู้เล่นคนอื่นที่แต่งตัวสุดเท่โคตร cool กันอยู่ใช่ไหมล่ะ มานี่มา ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบให้ทุกข์ใจไป เพราะตอนนี้มีระบบใหม่ เวิร์กช้อปที่จะช่วยให้เพื่อนๆ craft ชุดเหล่ท่อ มีชุดหล่อเท่ได้ใส่กัน ระบบนี้ก็ใช้งานได้ง่ายมาก จะเป็นยังไงไปชมกันเลย เริ่มแรกเราต้องหาวัสดุจากการเปิดกล่อง แต่การเปิดกล่องให้ได้นั้น เราจะต้องมีกุญแจ กล่องและกุญแจเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าทั้งแบบ BP และ G-Coin หรือรับฟรีได้จากกิจกรรมต่างๆก็ได้เช่นกัน การ craft แบบปกติ หลังจากเพื่อนๆได้กล่องและกุญแจมาแล้ว ก็ให้กดเปิดกล่องได้เลย นี่ไง เราเปิดได้ทั้งไอเทมแบบพิมพ์ voucher และเครดิตเลย แต่ถ้าได้ไอเทมเหรียญช่างฝีมือมาเพื่อ craft สร้างไอเทมแบบพิเศษด้วย จะแจ่มกว่านี้ เดี๋ยวเราไว้ว่ากันตอนท้าย เอาล่ะ ถ้าเราได้วัสดุครบแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง craft สร้างไอเทมกันเลย ไปที่เมนูสร้างแบบปกติ เลือกแบบพิมพ์ที่ต้องการ ถ้าเครดิตที่มีพอ craft ก็กดสร้างได้เลย สำหรับแบบพิมพ์ที่มีแบบทั้งชุด เพื่อนๆจะสามารถสร้างไอเทมได้ทุกชิ้น หรือเลือกเฉพาะชิ้นที่ต้องการก็ได้ หรือเพื่อนๆที่ได้ voucher มาก็สร้าง skin ได้เลย โดยไม่ต้องใช้เครดิต แต่ถ้ามีทั้งแบบพิมพ์และ voucher อยู่แล้ว ทุกคนก็สามารถกดรีเปลี่ยน หรือย่อยเพื่อหาวัสดุมาสร้าง skin อื่นได้ แถมยังมีโอกาสได้สร้างไอเทมจาก Survivor Pass ไอเทม e-sport และไอเทมระดับทั่วไปที่เพื่อนๆซื้อไม่ทันมาก่อนด้วย มาดูจุดสุดเฟี้ยวที่สุดของระบบนี้กัน คือการ craft สร้างไอเทมแบบพิเศษ เมื่อเพื่อนๆได้รับไอเทมเหรียญช่างฝีมือมาจากการเปิดกล่องต่างๆ ก็นำมาสร้างสกินไอเทมแบบพิเศษได้ ถ้าหากเราสะสมเหรียญไว้มากพอ เพราะสกินใหม่บางแบบจะหาทำได้จากการ craft แบบพิเศษนี้เท่านั้น หวังว่ารายละเอียดการใช้งานระบบเวิร์กช็อปแบบง่ายๆนี้ จะช่วยให้เพื่อนๆ PUBG PC ทุกคน craft สร้างชุดสกินไอเทมสุดเท่ที่เพื่อนๆต้องการได้ คอยติดตามกิจกรรมกล่องกุญแจฟรีและสกินแบบพิเศษใหม่ๆไว้ให้ดี แล้วเจอกันในสนามรบ แผนที่ใหม่ DESTON เปิดให้เล่นแล้ววันนี้